留点，你这点侬搞了用广播了。
เอ้ยคว้า
มันไม่ได้ทำอะไรเอเปโซมันมีวิชาแล้ว เอเปโซ
我说会搞。
ทุกคนดูงูสิ มันไม่สนใจแมวมันสนใจกูเนี่ย
ก็ใช่ไงมันสนใจอะไรที่ใหญ่กว่า
ว้าว
อันตรายกว่า จุมาหนูบอกเอาไปเตะ
อันนี้มันมองเราอยู่นะ คว้าทำไมมัน อ้าวเว้ย เลยควาย ไอ
มันไม่เป็นไรเลยควาย
ดูมันเจ็บ
ไอ้เจ็บเจ็บเจ็บอะไรมึงโดนโฉกนะมึงอ่ะ
<laughs> อเมนี่ไม่รู้เรื่องเลย ไปเดินชิวๆเหมือนจะผ่านเขาไปแล้วเขาไม่ทำอะไร
เขาเห็นอยู่แล้วไอ้ควายเขามีวิชาของเขามึงอย่าว่าบ้า
<laughs> อันนี้งูอะไร มันไม่ใช่งูทางมะพร้าว
งูตัวเดียวไก่ที่มันปีนไปกิน
ไม่ใช่ อันนั้นมันเป็นงูทางมะพร้าว อันนี้ก็งูทางมะพร้าวหรือ อันนี้ไม่ใช่
ตัวเดียวกันแหละ แต่ตัวนี้แค่ตัวเล็กเฉย
งูป่ะ
你要你想点么？
ไม่มีพิษไอ้งูพวกเนี้ย
เออ มันไม่มีพิษแหละ แต่ว่า มันไม่ตั้งท่าแล้วอะ
เอ้ยไปโชคมึงอ่ะมึงตัวแรกที่มึงไปเจอมันใช่ไหมหืม มึงไปเจอมันได้ไง
มันมองกูเนี่ย
หืม
ดูดิ เฮ้ยคอยอย่า คว้า แมวมันไม่ได้ดูงูเลยเนี่ย
มันรู้อยู่แล้วว่า อะไรไปฉกมันอะ
ดูงูตั้งตั้งลำดิ
<laughs>
มันมันไม่มองกูแล้วนี่มองเองอ่ะ
มันรู้ด้วยนะอันนี้คือ ไม้เอ้ยเป็นไม้เป็นมือ เดี๋ยวมันก็เลื้อยมาหาเอง
เดี๋ยวก็กระเจิง
我上个整个搞这个票，巴比拉哈，
เออไป
你能到这个摸了就摸，多了多了又没给到比赛都有啊，
เออ
我的，
<laughs> ไป บอกมันไปได้ละ
然后就这样，我我。
ไปไวๆเดี๋ยวก็เจอแมวไล่อีกหรอก
我我他这个比赛，都不多的喂。
ไปละ